บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
กรณีถามผมว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถถอนเงินสดได้หรือไม่ นะครับก็ต้องเรียนว่ากรณีของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่โครงการที่รัฐบาลเนี่ยจะเพิ่มเงิน top up ให้สองครั้งนะครับแปดร้อยห้าสิบในเดือนพฤศจิกายนนะครับแปด แปดร้อยห้าสิบในเดือนพฤศจิกายนแปดร้อยห้าสิบในเดือนธันวารวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในสองเดือนนี้นะครับ สิทธิประโยชน์ทุกอย่าง เป็นไปตามบัตรนั้นเหมือนเดิมทุกประการ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับถ้าทำอะไรได้ก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีสิทธิอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คือจะจะได้เข้าใจตรงกันเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วทำอย่างงู้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับก็คือสิทธิ์เป็นไปตามเดิมทุกประการ ถ้าถอนเงินสดได้ก็ถอนถ้าถอนเงินสดไม่ได้ก็ไม่ได้
อนุมัติของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีนะคะ คุณผู้ชม สอง เดือนรวดเลยค่ะ แล้วก็สามารถใช้จ่ายในส่วนของร้านค้าธงฟ้าประชารัฐแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยครม.มีการอนุมัติอย่างเป็นทางการสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสแบ่งการจ่ายเงินทั้งหมด สาม กลุ่มนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะครม.ค่ะ ในส่วนของโฆษกรัฐบาลนะคะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะ ท่านก็มีการแถลงในส่วนของมติครม.ชัดเจน ถึงการเดินหน้าโครงการคนละครึ่ง ใช้จ่ายอย่างไรซื้ออะไรได้บ้าง วันละเท่าไหร่ และบัตรคนจนเติมเงินให้ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ไหม เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
กรณีของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่โครงการที่รัฐบาลเนี่ยจะเพิ่มเงิน top up ให้สองครั้งนะครับแปดร้อยห้าสิบในเดือนพฤศจิกายนนะครับแปด แปดร้อยห้าสิบในเดือนพฤศจิกายนแปดร้อยห้าสิบในเดือนธันวารวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในสองเดือนนี้นะครับ สิทธิประโยชน์ทุกอย่าง เป็นไปตามบัตรนั้นเหมือนเดิมทุกประการ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับถ้าทำอะไรได้ก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีสิทธิอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คือจะจะได้เข้าใจตรงกันเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วทำอย่างงู้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับก็คือสิทธิ์เป็นไปตามเดิมทุกประการ ถ้าถอนเงินสดได้ก็ถอนถ้าถอนเงินสดไม่ได้ก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาล อนุทินชาญวีรกุลค่ะ โครงการคนละครึ่งถูกอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการแถลงจากท่านโฆษกรัฐบาล เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ
กระทรวงการคลังขอใช้เงินงบกลางเหลือจ่ายนะครับเพื่อเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับหรือที่เราบอกว่าจะอยู่ในโครงการคนละครึ่ง plus ก็คือผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคน โดยการเติมครั้งนี้จะเป็นการเติมสองครั้งนะครับ โดยจะเติมให้ครั้งละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ระยะเวลา สอง เดือน คือเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม เดือนตุลาคมนี้นะครับ ยังได้ สามร้อย อยู่นะครับ พอถึงเดือนพฤศจิกา สามร้อย บวกอีก แปดร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ธันวา สามร้อย บวกอีก แปดร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเดิมนะครับ ก็จะเท่ากับว่าได้รับเติม สอง ครั้ง เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับส่วนอื่น สำหรับคนละครึ่ง plus ในส่วนของประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วก็ประชาชนผู้เสียภาษี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะสามารถนำหลักเกณฑ์และรายละเอียดเข้าในการประชุมครม.ครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าในวันอังคารหน้า และจะไม่เป็นการล่าช้ากำหนดการอย่างเช่นเดิมนะครับ มีเงินเพียงพอในการดำเนินโครงการนะครับ ครบถ้วนนะครับ สำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คนที่ได้รับเงินเติมเข้าไป จะไม่ใช่ลักษณะที่ต้องจ่ายคนละครึ่งนะครับ เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย ดังนั้นเงินที่เติมเข้าไปเนี่ย เขาสามารถจ่ายได้ทันที ไม่ต้องมีส่วนที่ต้องควัก อันนี้คือความต่างเล็กน้อยนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอนุมัติอย่างเป็นทางการสำหรับการเติมเงินนะคะ โครงการคนละครึ่งพลัสทั้งในส่วนของเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วก็กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นอนุมัติออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และก็จะเริ่มจ่ายเงินค่ะในส่วนของเดือนพฤศจิกายนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่ใช่โครงการคนละครึ่งที่ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ใช้จ่ายแบบง่ายๆเลยนะคะ รัฐบาลจะเติมเงินเข้าผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยค่ะคุณผู้ชมจากเดือนละสามร้อยบาทเติมเข้าไปอีกแปดร้อยห้าสิบบาทเป็นระยะเวลาสองเดือนนะคะเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้จ่ายแบบจุกๆผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐรูดซื้อสินค้าได้เลยค่ะคุณผู้ชมยินดีด้วยจริงๆนะคะและที่สำคัญค่ะในส่วนของเดือนธันวาคมก็จะมีการจ่ายสามร้อยบาทแล้วก็แปดร้อยห้าสิบบาทรวมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะแล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะยินดีด้วยจริงๆนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนอกจากจะได้รับสิทธิ์แบบจุกๆแบบสองเด้งไม่ต้องลงทะเบียนแล้วการใช้จ่ายก็สะดวกสบายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐรูดซื้อสินค้าได้ทันทีค่ะและนอกจากนี้สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มบุคคลทั่วไปแล้วก็ในส่วนของกลุ่มผู้ที่อยู่ในฐานภาษีก็จะมีการเติมเงินนะคะจากทางรัฐบาลในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมให้ใช้จ่ายส่งท้ายปีเป็นของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลนะคะในส่วนของรัฐบาลภูมิใจไทยนายกอนุทินชาญวีรกุลค่ะไหนใครที่รอคอยโครงการคนละครึ่งคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ